บัญชีออมทรัพย์ b u m a x นะครับจากธนาคาร Land and House นะครับเปิดบัญชีผ่านแอปดอกเบีย้ยสูงถึง6%ต่อปีนะครับฟรีบัตรเดบิต LH Bank ตลอดการใช้งานด้วยนะครับโดยเปิดแคมเปญน,นี้สำหรับลูกค้าลายใหม่เฉพาะบุคคลธรรมาดาเท่านั้นซึ่งมีระยะเวลาการเปิดรับ นะครับเปิดบัญชีคือวันที่22กลุ 30, ่กุมภาพันธ์ถึง30เมษายน2566เท่านั้นนะครับไม่กี่เดือนเองนะเพราะนั้นใครสนใจก็ลองดูนะครับหรือจนกว่ายอดเงินฝากจะรวมทั้งแคมเปญคือ200ล้านบาทนะครับยอดครบก็ปิดแคมเปญน,นี้ทันทีแคมเปญน,นี้เหมาะกับคนที่ออมเงินนะครับแต่ออมในระยะเวลา1แล้วก็ ด้วยยอดเงินที่ไม่มากนะครับเพราะเปิดให้รับฝากเนี่ยไม่เกิน1 0 0 0 0บาทนะครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันรักการออมห้ามพลาดบัญชีเงินฝากดอกเบี้ยสูงเต็มแม็กนะครับเปิดตั้งแต่วันนี้ถึง30เมษายน2566เพียงดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน LHBU นะครับโมบายแบงกิ้งใหม่ล่าสุดจาก LHBank และเปิดบัญชีออมทรัพย์ดิจิตอลนะครับ BU Max รับดอกเบีย้ยสูง6%สำหรับยอดเงินฝากไม่เกิน10,000บาทนะครับก็คือฝากได้หลายๆจำนวนนั่นแหละนะครับแต่6%เนี่ยได้เฉพาะยอดแรกก็คือไม่เกินหมื่นหนึ่งเท่านั้นทำไมถึงต้องเปิดบัญชีกับเปิดบัญชี BU UM Max จาก l h Bank 1เลยเปิดบัญชีที่ไหนก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้เพราะเป็นบัญชีออนไลน์ไม่ต้องไปที่สาขา 2. ไม่ต้องพกสมุดบัญชีกู้ฝากมันอยู่ในแอปพลิเคชันอยู่แล้วนะครับ 3. เปิดบัญชีที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ผ่านแอปพลิเคชัน LHBU นั่นเองนะครับอัตราดอกเบีย้ยเรามาดูกันนะครับเราจะฝากเท่าไหร่ก็ได้นะนะแต่รายละเอียดมันจะเป็นเลทอย่างนี้นะครับวงเงินฝากนะครับฝากไม่เกิน1,000 0บาทจะได้6%ส่วนเกินนะครับส่วนที่เกินจาก1,000 0บาทถึง100ล้านบาทนะครับ ให้ดอกเบีย้ย0.25%นะครับโดยจะจ่ายดอกเบีย้ย2ครั้งต่อปีจ่ายทุกสิ้นเดือนมิถุนายนและธันวาคมไม่มีค่ารักษาบัญชีเหมาะกับการออมนะครับโดยเฉพาะคนที่เงินออมไม่มากนะครับแต่อยากได้ดอกเบีย้ยสูงนะครับก็ลองมาเปิดดูนะเดี๋ยวไปดูเงื่อนไขารายละเอียดการว่ามีเงื่อนไขเพิ่มเติมอะไรบ้างนะครับโดยละเอียด เงื่อนไขสำหรับบุคคลธรรมดาสัญชาติไทยและมีอายุตั้งแต่15ปีขึ้นไปที่ไม่เคยมีผลิตภัณฑ์ใดๆกับธนาคารมาก่อนเลยนะครับเป็นลูกค้าใหม่แกะกล่องหรือ New CIF 2. เนะครับ2เปิดบัญชีในานามบุคคลธรรมดาเท่านั้นไม่สามารถเปิดบัญชีร่วมได้นะครับ3ลูกค้า1รายสามารถเปิดบัญชี1บัญชีและต้องสมัครผ่าน LHBU นะครับ Mobile b a n k ิ n g a p p l i c เคชันเท่านั้น4นะครับจำนวน เงินเปิดบัญชีขั้นต่ำนะครับ2,000บาทแล้วต้องนำฝากภายในระยะเวลา2วันนับตั้งแต่เปิดบัญชีนะครับออนไลน์ผ่านแอปนะหากไม่มียอดเงินฝากตามธนาคารบัญชีนั้นจะไม่สามารถทำธุรกรรมใดๆได,ได้นะครับกำหนดเงินคงเหลือในบัญชีขั้นต่ำคือ2,000บาทนะแล้วก็ไม่สามารถที่จะทำรายการถอนโอนนะครับจนทำให้ยอดเงินคงเหลือในบัญชีต่ำกว่า2,000บาทได้ ยกเว้นกรณีการทำรายการถอนเงินเพื่อขอปิดบัญชีเท่านั้นหากยอดคงเหลือในบัญชีเป็นศูนบาทนับจากวันที่เปิดบัญชีเป็นระยะเวลา30วันธนาคารจะดำเนินการปิดบัญชีอัตโนมัติสามารถใช้ร่วมกับบัตรเดบิตทุกประเภทได้นะครับยกเว้นค่าธรรมเนียมรายปีและและแกเข้านะครับแล้วก็ต้องมีเบอร์โทรศัพท์และอีเมลแ a d d ด e ในการสมัครเพื่อรับอีเมลแจ้งเตือนด้วยนะครับสามารถย้อนดูนะสเตตเมนต์ผ่าน LHBU Mobile Banking Application ได้นะครับกรณีปิดบัญชีก่อนระยะเวลา6เดือนธนาคารจะเก็บค่าธรรมเนียม100บาทเพราะนั้นารามัดระวังในเรื่องนี้ด้วยนะครับสามารถเปิดบัญชีเงินฝากผ่านช่องทางนะครับ M Choice นะครับหรือผ่านสาขาของธนาคารได้กรณีปิดบัญชีนะครับต้องปิดที่สาขาของธนาคารต้องโอนเงินเข้าบัญชีชื่อเดียวกับบัญชีที่ปิดเท่านั้น ระยะเวลาการรับเปิดบัญชีตั้งแต่22กุมภาพันธ์2566ถึง30เมษายน2566หรือจนกว่าจะเงินฝากจะรวมทั้งแคมเปญคือ200ล้านบาทนะครับเพราะนั้นแคมเปญดีๆอย่างนี้นะครับใครสนใจนะครับก็ลองไปดูนะลองไปดูกันนะครับว่าแคมเปญแบบนี้นะครับน่าสนใจไหมนะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ฟรีบัตรเดบิต l h Bank ตลอดการใช้งานนะครับบัตรเดบิตนะครับค่าธรรมเนียมแรกเข้าฟรีค่าธรรมเนียมรายปีฟรีกดเงินสดทุกตู้ทุกธนาคารทั่วไทย10ครั้งต่อเดือนนะครับฟรี10ครั้งต่อเดือนนะก็สามารถที่จะกดได้ดีนะเดี๋ยวนี้บัตรใบหนึ่งถ้าเกิดทำเดบิตเนี่ยก็ใบละต่ำๆเนี่ยคือ250โดยประมาณที่เห็นกันนะครับ เพราะนั้นอันนี้ให้ฟรีมาเลยนะแต่ก็แน่นอนถ้าเราวางแผนในด้านการออมอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องไปใช้บัตรมันแต่ถ้าคุณวางแผนในการจับใจใช้สอยเป็นหนึ่งในบัญชีออนไลน์ที่ใช้โอนด้วยนะครับใช้เบิกเงินสดด้วยนะครับก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะก็ลองดูนะครับว่ามันตอบโจทย์หรือเปล่านะครับดาวน์โหลดแอป l s b u นะครับผ่าน ios และ android นะครับ app store google play และ p p s t t r r นะครับสามารถสแกน QR Code ที่อยู่ทั้งหน้าจอนี้นะครับเพื่อเข้าไปยัง Google Play และ App Store ของท่านนะครับก็ลองไปดูดูนะครับใครสนใจก็ลองดูนะเพราะว่าการออมเนี่ยไม่ว่าจะเปิดบัญชีนะครับธนาคารไหนนะครับหลักใหญ่ใจความของเรานะครับเหมือนกันเลยคือจุดหมายคือการออมเงินนะครับการวางเงินไว้ในที่ที่หนึ่งที่ให ผลตอบแทนนะครับที่ดีกับเราที่เหมาะสมกับเราดีกับแต่ละคนไม่เหมือนกันนะบางครั้งเนี่ยบางคนชอบวางในรูปแบบของหุ้นกู้นะครับอะไรเงี้ยเพื่อเพราะอยากได้ผลตอบแทนสูงนะครับมันก็เหมาะกับเขาแต่บางท่านเนี่ยไม่อยากจะไปเสี่ยงหรือยุ่งยากอะไรก็วางในรูปแบบของออมทรัพย์นะครับแต่มีดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นมาหน่อยนะครับดอกเบี้ยสูงขึ้นมาหน่อยนะครับหรืออาจจะมีเงื่อนไขยิบย่อยนิดหน่อย นะครับแต่ยอมรับได้ก็เหมาะกับเขานะครับบางคนออมในรูปแบบของกองทุนรวมนะครับไม่ว่าจะกองทุนรวมตาสารนี้กองทุนรวมนะครับตาสารทุนต่างๆนะครับหรือบางคนหายเลยก็คือไปอลงทุนในหุ้นนะครับอย่างเงี้ยไปเลือกหุ้นเองนะครับซึ่งแต่ละอย่างของการลงทุนมันอาศัยทัศนะครับที่แตกต่างกันนะะทัศที่ High risk, high return หน่อยก็คือผลตอบแทนสูงนะครับความเสี่ยงสูงตามเนี่ยนะครับมันก็ต้องใช้ความรู้ความสามารถที่เยอะหน่อยอย่างเช่นการไปเลือกหุ้นหลายตัวเพื่อลงทุนอะไรเงี้ยไปตามคนอื่นไม่ได้หรอกตามคนอื่นแล้วขาดทุนแล้วคุณจะไปว่าใขรนะเพราะนั้นคุณก็ต้องดูเองนะศึกษาเองนะครับ LH Bank SMS Alerts แจ้งเตือนเพิ่มความอุ่นใจรู้ทุกความเคลื่อนไหวของบัญชีนะครับเป็นบริการของ LH Bank SMS a l e r t นะครับเป็นบริการแจ้งเตือนนะทุกความเคลื่อนไหวเวลาเงินเข้าเงินออกนะครับจากบัญชีจะได้รู้นะว่ามีบัญชีไหนถูกโจรกรรมหรือเปล่าหรือไปแอปดาวน์โหลดอะไรมาแล้วมีการแจ้งเตือนนะครับเพิ่มขึ้นไหมนะสามารถที่จะไปลงทะเบียนแล้วก็ดูได้ดูรายละเอียดได้นะครับรายการเคลื่อนไหวต่างๆเลือกภาษาได้นะครับอ่า ขอขอบคุณขอ้ขอมูลจากธนาคาร Land and House จำกัดมหาชนมานัที่นี้ด้วยนะครับโทรศัพท์สอบถามได้ที่1327นะครับหรือ LH Bank c o m